สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับ ช่องคนสวนคนไร่นะครับ ครับ วันนี้นะครับบ่าวเชษฐ์นะครับ จะมาถามข้อสงสัยที่พี่น้องถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการปลูกเห็ดระโงก การดูแลนะครับ พี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ได้ต้นยางนาไปแล้วจั่งสิไปปลูกในพื้นที่จั่งใดนะครับ พี่น้อง คลิปนี้บ่าวเชษฐ์จะมาสอนกับอาจารย์ข้าวปุ้นนะครับ พี่น้อง บ้านไร่สวนธรรมนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ของบ่าวเชษฐ์ทุกผู้ทุกคนนำครับ
ครับ <coughs> พิกัดนี่เฮาอยู่ไสครับ
พิกัดอยู่บ้านหนองศาลาครับ ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม
หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาครับ บ่าวข้าวปุ้นเนาะครับเนาะ
ครับ
บ้านไร่สวนธรรมเพิ่นมาเนี่ย ถ้าคิดพ้อบ่าวข้าวปุ้นเนี่ยก็คิดพ้อยางนา คิดพ้อเห็ดระโงกโลดนะครับ
เห็ดระโงก
ครับ เห็ดระโงกเนี่ยเฮาเกิดรอบที่ใดล่ะครับอยู่เนี่ย
ตัวนี้จะเป็นรอบที่ 6 ครับ
รอบที่ 6
ใช่ครับผม
ครับ
โดยปกติแล้วทุกปีจะเกิดแปดรอบครับ
แปดรอบ ปีนี้ถือว่าฝนมันบ่ดีบ่
แม่นครับ เปรียบเทียบกับปีที่แล้ว อัตราการเกิดเห็ดของปีที่แล้วดีกว่าปีนี้
ครับ
ครับ เพราะว่าฝนช่วงแรกๆ ทิ้งช่วงครับ แล้วก็มาหนักตอนปลาย
ครับ
ครับ ปีที่แล้วปลูก เกิดเห็ดนี่ประมาณแปดรอบ แต่ว่าปีนี้เกิดแล้วหกรอบครับ
หกรอบ
แม่นครับ รอบที่ 7 รอบที่ 8 นี่ยังบ่ทันรู้ เพราะว่าสภาพอากาศของแต่ละปีบ่คือกันครับบ่าวเชษฐ์
ครับ
ครับ
คือพี่น้องเฮามาหม่องนี้เฮาสิได้รับความรู้เรื่องการปลูกเห็ดระโงกแบบเต็มๆ เลยบ่ครับถ้าพี่น้องเฮามาศึกษาเนี่ย
แม่นครับ <coughs> กะบ่าวเชษฐ์สามารถถามไปฝากพี่ฝากน้องได้เลยครับ ว่าสงสัยอิหยังแหน่ อยากมีความรู้ในการปลูกเห็ดจั่งใดแหน่ถามมาได้เลยครับ
ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาสอแบบคักๆ นะครับ พี่น้อง
<laughs>
สำหรับพี่น้องได้ไป ห่างคนอาจสงสัยว่า นี่นะครับ สมมติว่าเฮาปลูกจั่งซี้
ครับ
ในหน้าแล้งอะ เฮาบ่หดน้ำ บาดเชื้อเห็ดมันจะตายบ่
บ่มีผลครับ เชื้อเห็ดชนิดนี้นะครับผม ถ้าเขาได้ติดเชื้อแล้ว เขาจะเข้าไปสู่ในเซลล์ลำต้นครับ ต้นนั้นจะมีเชื้อรา หรือว่าถ้าเรียกทางภาษาอันนั้นวิชาการเขาจะเอิ้นว่าไมคอร์ไรซาครับ จะเกาะอยู่ที่ระบบรากที่อยู่ข้างใต้ครับ ดินมันจะแห้งบ่ที่พี่น้องเฮาสงสัยเชื้อเห็ดมันจะตายบ่
ครับ แม่นครับ
ก็คือบ่ตายเด้อครับ ผมตอบว่าไม่ตายครับ เพราะว่าเชื้อเห็ดเขาจะเกาะอยู่ในระบบรากที่อยู่ใต้ดินลงไปอีก
ครับ
ครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เข้าสู่เซลล์ลำต้น ครับ ถ้าต้นใดที่ติดเชื้อแล้วเกิดเห็ดแล้วก็คือเกิดอยู่ตลอดครับ
ครับ ถ้าต้นไม้บ่ตาย เชื้อเห็ดก็บ่ตาย ประมาณนั้น
แม่นครับ บ่ สิ่งที่จะฆ่าเชื้อราได้ดีที่สุดก็คือสารเคมี
สารเคมี
ครับ ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง
ห้ามใช้เลย
ครับ ปุ๋ยเคมีก็มีผล
ครับ
มีผลก็เฮ็ดให้ดินแข็ง เฮาฉาบหน้าดินเฮาให้มันแข็ง
โอ้ ครับ
ครับ พอหน้าดินแข็งแล้วโครงสร้างดินมันบ่สามารถที่จะเห็ดจะผุดขึ้นได้เพราะว่าเห็ดเกิดนี่
ครับ
มันจะเกิดก็ต่อเมื่อดินมีความโปร่ง
ครับ
ความโปร่งก็เพราะว่ามีไส้เดือนเข้ามาอยู่อาศัยคอยพรวนดิน นี่มีส่วนสำคัญ
ครับ
ครับ เป็นหยังคือบ่ให้ใส่ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง ก็จะฆ่าปลวกที่จะนำพาเอาเชื้อราขยายไปยังส่วนต่างๆ ให้ทั่วแปลง ครับ นี่คือเขาเรียกว่าธรรมชาติครับ
โอ้ ปลวกนี่เพิ่นก็เป็นตัวขยายเชื้อให้เฮาอีก
แม่นครับ ในตัวปลวกมีสารตัวหนึ่งนะครับผม เป็นสารเป็นเชื้อราที่กระตุ้นดอกเห็ดหรือว่าเชื้อราเห็ดอย่างดีครับ เพราะเวลามีดอกแก่ดอกอันนั้นที่เฮาปล่อยไว้ ที่เฮาจะปล่อยไว้เป็นเชื้อคืนต้น เพราะว่าเฮาเก็บเป็นบางส่วน บางส่วนต้องเหลือไว้ ปลวกเขาจะมากิน พอมากินเขาก็จะขยายขับถ่ายไปเรื่อยๆ
โอ้
นั่นคือวิธีทางธรรมชาติที่ ครับ ขยายเชื้อราไปอีกหนึ่งทาง ครับ วิธีทางลัดก็คือเฮาเอามาลง เอาดอกเห็ดน่ะมาเฮ็ดเชื้อ
ครับ
แล้วก็มาลงกับต้นกล้า นั่นคือก็ได้คือกันครับ หรือว่าผู้ใดจะฝังดอกสดดอกแก่ก็ได้คือกันครับ
ได้เบิด
แม่นครับแต่ว่าผมจะเอามาขยายเชื้อ
ครับ
คือเอามาหมักใส่จาวปลวก ข้าวสุก กากน้ำตาล แล้วก็มีกากน้ำตาล มีไมโครไรซา แล้วก็ดอกเห็ด
ครับ
ครับ สี่อย่างห้าอย่าง เพาะเชื้อไว้ประมาณ 10 มื้อ ผมจะค่อยเอามาลงเอามาใส่งาน
ครับ โอ้
ครับ วิธีปลูกที่ดีที่สุดที่พี่น้องเฮาถามเข้ามาหลาย หรือว่าวิธีการลงเชื้อเห็ด ผมตอบไปว่าการลงเชื้อเห็ดที่ดีที่สุดต้องลงจากในต้นกล้า ขณะที่เป็นต้นกล้าอยู่เขาจะอยู่ในถุงแบบนี้
ครับ
บ่าวเชษฐ์
โอ้
นี่เด้อครับ ผมจะบอก
ตัวนี้คือดีที่สุด
แม่นครับ
ครับ
นี่คือดีที่สุด เขาจะอยู่ในถุง ระบบรากจะอยู่ในถุง เวลาเฮาหยอดจังซี่
ครับ
เชื้อรามันจะอยู่ในถุงครับ
โอ้
เขาจะดึงเชื้อราหรือว่าดูดซับเชื้อรา
ครับ
หรือว่าเชื้อราจะเข้าไปเกาะในระบบรากได้ดีที่สุด
ครับ
หรือว่าถ้าเฮาปลูกไปแล้วครับ ต้นที่บ่เกิน 3 ปีสามารถลงได้แล้วก็ดีที่สุด ถ้า 5 ปีขึ้นไปก็คืออัตราการติดจะยากแน่ 50-50
โอ้
ถ้าต้นแบบนี้ที่เฮาจะลงเชื้อหรือว่าปลูก พี่น้องเฮาปลูกไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าบ่เคยลงเชื้อเห็ดลงได้บ่ ขุดลงนี่เลยครับ ขุดลงใกล้ๆเหง้าครับ พอเห็นระบบรากฝอยนี่ เห็นบ่รากฝอยครับ
ใกล้ๆจังซี่เลย
แม่นครับ ขุดลงนี่แหละติดเหง้ามัน แล้วก็หยอดลงเลยครับ ถ้าต้นที่ปลูกแล้ว เชื้อเห็ดของเฮานี่คือบ่ต้องผสมน้ำ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นต้นกล้าเฮาต้องผสมน้ำ เพื่อเจือจาง เพราะว่าเชื้อเห็ดมันมีความเข้มข้น มันมีความร้อนของเชื้อเห็ด มันจะเฮ็ดให้ต้นกล้าเฮาเฉาได้ครับ แต่ว่าพวกนี้มันติดแล้ว
ต้องผสมน้ำ
แม่น
ถ้าตัวติดแล้วนี่
แม่น
บ่ต้องผสม
มันแข็งแรงแล้ว
ครับ หยอดลงเลย
แม่นครับ
อัตราการใส่ในการหยอดเฮาหยอดหลายปานใดครับ
อัตราบ่ครับ ถ้าต้น 1 ปี ผมสิให้ใส่อยู่ขวดหนึ่งได้ประมาณห้าต้น
ห้าต้น
ถ้าต้น 2 ปี ขวดหนึ่งได้อยู่ประมาณสามต้นครับ ถ้าต้น 3 ปี ขวดหนึ่งก็เอาใส่ต้นละขวดเลยก็ได้จะดีที่สุด
โอ้ ยิ่งต้นไม้ใหญ่เฮายิ่งใส่เข้มข้นขึ้นไป
แม่นครับ เพราะว่าให้มันเพียงพอกับขนาดของต้น
ครับ
ครับ ก็คือเวลาอันนั้นพี่น้องก็สิมีคำถามเข้ามาอีกว่า <coughs> ปีหนึ่งต้องใส่จักเทื่อ ครับ จั่งค่อยสิได้ผล บ่าวข้าวปุ้นขอตอบว่าใส่ได้ดูๆ แฮ่งแต่ดีครับ หรือว่าเฮาบ่มีดอกเห็ด หรือว่าเฮาบ่มีทุนในการซื้อเชื้อเห็ด เฮาก็ใส่ปีละเทื่อก็ได้
โอ้
ครับ
มันสิขยายได้ทั้งหมดจักวิธีครับ ที่อาจารย์ข้าวปุ้น
ทั้งดอกสด แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นเชื้อ
ดอกสดเอามาเฮ็ดเป็นเชื้อ แล้วก็ขยายจากตัวปลวก
ครับ จากเจ้าปลวกครับ แล้วก็อันนั้นจากตัวปลวกพาขยายไปหาตัวอื่น ครับ ตัวนั้นเป็นวิธีธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แม่นครับ แล้วต้นไม้ใดที่เกิดเห็ดนะครับผม ให้พี่น้องไปเสิร์ชเบิ่งใน Google ก็ได้ครับ ไม้ตระกูลยางหรือว่าไม้วงยาง
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เบิ่งว่ามันมีไม้ชนิดใดแน่ หลักๆ เลยก็คือต้นยางนา ตะเคียน พะยอม กระบาก เต็ง รัง ชาด สะแบง
ครับ
ครับ ประมาณนี้ แต่ว่าอันที่จริงมันจะมีหลายกว่านี้อยู่ ผมจำบ่ได้
ครับ
ครับ
พาพี่น้องเฮาย่างชมป่าไปนำ
นะครับ ตัวนี้ป่า แล้วก็มีคำถามอีกว่าปลูกไปแล้วจักปีเนาะ
ครับ
คำถาม แม่นครับ ตัวนี้หลายแฮง ปลูกจักปีแล้วมันสิได้ผล มันอยู่นำโครงสร้างดินของเฮานะครับ บ่าวเชษฐ์
ครับ
บางคนปลูกแล้วประมาณ 2 ปี ดินดีๆ 2 ปีนี่ก็ได้ผลละเด้
2 ปี
แม่น เริ่มมีดอกเห็ด
เอ้า
แต่ว่าผมตีไว้ 3 ปีซะ
ครับ
ครับ เพราะว่าอยู่สวนของผมนี่ ชุดแรกที่ผมปลูกไว้นี่มัน 3 ปีแต่ว่าชุดนี้นี่ผมปลูกไว้ประมาณ
ครับ
2 ปีกว่าๆ วันที่ 5 ธันวาที่จะฮอดนี่จะครบ 3 ปี
ครับ
ครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 2 ปี 7 เดือน
2 ปีกับอีก 7 เดือน
แม่นครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง มันเริ่มออกแล้วเด้
ปลูกระยะหลายปานใดครับเนี่ย ความห่างความถี่ของการปลูก
ความห่างความถี่ของการปลูกของผมเอา 2 คูณ 2 เด้อครับ
2 คูณ 2
แม่นครับ 2 คูณ 2 นี่คือระยะที่หวังผลเรื่องเห็ด
เฮาหวังผลเรื่องเห็ดเลย
แม่นครับ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเด้อบ่าวเชษฐ์
ครับ
2 คูณ 2 นี่ต้นไม้มันจะบ่ค่อยเติบโตเท่ากับที่เฮาปลูกระยะห่างออกไปกว่านี้ แต่ว่าการเกิดเห็ดมันจะไวกว่า แล้วก็ลุกลามไปไว
ครับ
นี่คือผลดีของ 2 คูณ 2 แต่ว่าผมบ่ได้โฟกัสเรื่องที่ว่าผมจะปลูกเอาต้นไม้
ครับ
ครับ ผมโฟกัสที่เรื่องว่าผมอยากจะได้เห็ด
ครับ
ครับ อยากจะมีเห็ดเป็นสินค้า นี่คือสิ่งที่ผมโฟกัสมัน ครับ
เฮาปลูกป่าเพื่อที่จะสร้างเห็ด
ครับ
ครับ
แล้วก็ได้ความร่มรื่นก็คือจั่งบ่าวเชษฐ์เห็นนี่แหละครับ ต้นไม้ผมบ่ได้หวังว่าให้มันใหญ่หรือว่าผมจะตัดขาย
ครับ
ครับ ผมปลูกไว้ให้ลูกให้หลานครับ แล้วก็คือตอบโจทย์ก็คือแบ่งปันหรือว่าปันผลของต่อปีนี่ ผมตีว่าเห็ดชนิดนี้เกิดบ่ต่ำกว่า 1 ต้นต่อ 1 กิโล
ครับ
ครับ แถวบ้านผมเขาขายกัน ซื้อขายกัน ผมบ่รู้ว่าที่อื่น หรือว่าจังหวัดอื่น หรือว่าเขตอื่น เขาขายกันกิโลละเท่าไหร่ แต่ว่าอยู่จังหวัดผมศรีสะเกษก็คือถ้าเป็นระโงกเหลืองหรือว่าระโงกส้ม กิโลละบ่ต่ำกว่า 300 ครับ แม่นครับ
เอาต้นละโลครับ
แม่นครับ ต้นละโล อยู่ในนี่พื้นที่ 3 ไร่กว่าๆ
3 ไร่กว่าๆ
แม่นครับ ปลูกไปทั้งเบิดประมาณ 700 กว่าต้น
700 กว่าต้น
แม่นครับ ผมตีเอาต่ำๆ เลย ถ้าเห็ดเกิดเบิดทุกต้นนี่
ครับ
ในแปลงนี่จังใดก็ต้องเกิดเบิดอะ เพราะว่าระยะที่รากมันไปประสานกัน
ครับ
ครับ อยู่ในนี้นี่สิได้อยู่ประมาณ 700 กิโล บ่าวเชษฐ์ลองเอา 700 ไปคูณ 300 เบิ่ง
ป๊าดสิบ่ได้เอารถซุกมา
ครับ
เข้ามาซุก
ก็สิประมาณนั้นครับ
<laughs>
เพราะว่าแน่ๆ เลยคือบ่ต่ำกว่าอันนั้นต้นละกิโลแท้แน่นอนครับ นี่ผมตีขั้นต่ำเด้บ่าวเชษฐ์
ครับ
ตัวนี้เป็นป่าแปลง 2 ปีกว่าๆ สิเข้าปีที่ 3 นี่เห็ดกำลังเริ่มออกแล้ว แต่ว่ามันบานแล้วครับ
ก่อนเฮาสิขยายมาเป็นแปลงใหญ่จังซี่ เฮาได้ทดลองปลูกแปลงน้อยๆ ก่อนบ่
ปลูกรอบแรกปลูกตามคูที่บ่าวเชษฐ์เห็นที่ว่าเห็ดมันออกเริ่มแรกนี่แปลงตัวนี้ก็คือปลูกตัวนั้นแล้วมันได้ผลแล้ว
โอ้
มันบ่เพียงพอ ดอกเห็ดมันบ่เพียงพอต่อลูกค้า
ครับ โอ้
ครับ ผมก็เลยได้ขยาย
ขยายมาอีก
ปลูกเต็มแปลงเลย
เต็มแปลง